สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องอัดกาวนะคะ ขนาด 40x60 เซนติเมตรค่ะ รูปทรงเครื่องตัวนี้จะเป็นขนาดสี่เหลี่ยมค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะวิธีการใช้งานก็คือ เวลาเราจะใช้งานก็สามารถเปิดสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าทางเราได้ทำการเปิดและบูตเครื่องไว้แล้วค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะ ตั้งอุณหภูมิได้ถึง100 จนถึง 190 องศานะคะ ตอนนี้ทางร้านตั้งไว้ที่ 150 องศาค่ะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการอัดนะคะ ก็จะมีตัวผ้าชิ้นงานและผ้ากาว กระดาษกาววีนาเล่นะคะ วิธีใช้งานแล้วก็กดทับลงค่ะ ก็รอนะคะ รอประมาณ รอเขาเรียกว่ารอเวลานะคะ เวลานี้เราสามารถตั้งได้นะคะ แต่ทางเราตั้งไว้ที่ 15 วินาทีค่ะ อันนี้พอครบ 15 วินาทีเสร็จแล้ว เครื่องก็จะทำการเตือนนะคะว่า ถ้าเราอัดความร้อนเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ อัดออกมาให้เรียบร้อยค่ะ